วันนี้ เราจะมาอ่านนิทานก่อนนอนเรื่องอะไรนี่ ท่านอ่านออกไหม
ขนมปัง
เอ้ยไม่ใช่สิ
ชนะสแตนลีย์
วันนี้เราจะมาอ่านนิทานก่อนนอนเรื่อง
นักศึกษา
ในวัน
ฝนตก
โอ้ฮ่าเป็นเรื่องของอะไรคะนักเรียนใช่ไหม
ใช่นั่นคือวัด
นักวิวบัสเพื่อไปที่ไหน
ไปที่เงิน
ไปไร่องุ่นเรามาเริ่มหน้าหนึ่งเลยนี่บัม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 ทัศนศึกษาในวันฝนตกบึ้ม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 นี่โชเฟอร์มาแล้วโชเฟอร์ขับรถบัสมาบึ้ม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 โอ้ฝนตกไปแม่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  อ้าวเด็กนักเรียนมารอพร้อมกันแล้วดูสิวันนี้เป็นวันทัศนศึกษาที่ตั้งตารอมานานจะได้นั่งรถบัสคันใหญ่ ไปเที่ยวภูเขาองุ่นและจะได้ไปเก็บองุ่นแต่ว่าฝนกลับตกลงมาตั้งแต่เช้าเลยดูสิโอ้เด็กแต่ละคนดูแต่งตัวใส่อะไรกันบ้างนี่
ก็ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน <coughs> บางคนใส่เสื้ออะไรนี่
ใส่เสื้อกันฝน
อ้ยาเสื้อกันฝนแล้วบางคนไม่มีเสื้อกันฝนแต่กางอะไร
กางร่ม
กางร่มมา นี่แล้วก็มีคุณครูด้วยนะคุณครูมาส่งด้วยนะ มองลงมาข้างล่าง
ไปด้วย
คุณครูบางคนก็ไปบางคนก็ไม่ไปบางคนที่อยากจะไปกินองุ่นฟรีก็ไปด้วยใช่ป่ะบางคนที่ทำงานไม่เสร็จก็อดไปผอ.ไม่ให้ไปว้าพอเด็กๆขึ้นรถเสร็จปั๊บรถก็ออกเดินทางบุ้ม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 ฝนเริ่มตกหนักขึ้นเรื่อยๆตอนไปถึงไร่องุ่นฝนน่าจะหยุดแล้วเนอะเด็กๆคิดในใจนี่แล้วก็ขับปั่นขับเข้าเมืองบูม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  มีรถใครตามมาคันหนึ่งด้วยเนี่ยนี่รถใครอ่ะ
ทำทาง
เฮ้ยรถตันทำเหรอโอเคจำได้ใช่ไหมนี่ข้างหน้าเป็นเมืองบูม โอ้เราขับผ่านเมืองออกมาแล้วครับปั๊ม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 มันผ่านบ้านมาบูมดูมีบ้านอยู่บนภูเขาเต็มเลยบ้านคนที่อยู่ใกล้ๆเมืองก็จะมาอยู่อย่างนี้มีสนามอยู่บนภูเขานี่แล้วรถบัสก็ขับผ่านอะไรเหมือนที่เราขับในญี่ปุ่นบ่อยๆขับผ่านอะไร
อุโม
งค์รถเดินทางผ่านเมืองมุ่งหน้าไปยังภูเขาเราจะลอดอุโมงค์ข้างหน้าแล้ววูม โอ้โห พอผ่านมากลายเป็นอะไรเนี่ยนี่ต้นอะไรเนี่ยสีอะไรเต็มภูเขาเลย ต้นเม
เป็น
เปิลออกต้นไม้ใบไม้เปลี่ยนเป็นสีแดงเต็มภูเขาเลยกลายเป็นภูเขาสีแดงรถบัสเราอยู่ตรงไหนแล้วนะโอ้ขับเร็วมากเลยอ๋ออยู่ตรงนี้นี่เองบูนโอ้ขับขึ้นเขาบูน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 อ๋อ
เดดี้ นี่
ป้าเห็นแม่ลูกคู่หนึ่งกำลังเดินตากฝนอยู่ด้วยนะ โอ้โหจำได้อีกแล้วอ่ะเอาเมื่อลอดผ่านอุโมงค์ไปแล้วเจอภูเขาที่เต็มไปด้วยต้นเมเปิลสีแดงแต่ฝนก็ยังตกอยู่
พ่ออยู่ไหน
พ่อไม่สบายอยู่โรงพยาบาลนะ
พ่อทำงาน
เอาพ่อทำงานโอเค มารถเรากำลังผ่านลอดอุโมงค์ที่สองวูม โอ้
ว้าว
มาภูเขาลูกนี้เป็นเมเปิลสีทองเมเปิลยังแก่ไม่เต็มที่เลยกลายเป็นสีเหลืองทองเต็มภูเขาเลยแต่ฝนก็ยังตกอยู่แล้วรถเราอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย บูนบูนบูนไต่เขาไต่เขาเลี้ยวไปคดมาคดมาคดมาโอ้ทางชันมากเด็กบางคนก็อ้วกแตกไปแล้วเมารถ แล้วก็ขับหันบูนทำเมารถเป็นปะ ไม่เป็นโอเคเดี๋ยวเราจะได้รู้ว่าถ้านั่งนานๆแล้วจะอ้วกไหมนะยังไม่เคยนั่งลงใต้เลยรถเรากำลังขับผ่านน้ำตกบูนโอ้น้ำตกนะฝนมาขนาดนี้น้ำตกกำลังสวยเลยซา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 ไหลบอลเป็นมาเป็นลำธารอยู่ข้างล่างนี่เลยซาซาแล้วรถทำอยู่ตรงไหนล่ะหน้านี้ โอ้โหเจออีกแล้วครับบุนบุนบุนมาหลังจากนั้นรถทัวร์เราก็วูนวิ่งพาเข้าอุโมงค์อีกลูกนึงผ่านอุโมงค์อีกหนึ่งช่อง
ว้า
ว้าว
ว
โอ้โห พามาเจออะไรเนี่ยนี่อะไรสีเหลืองทองเต็มไปหมดเลย
ทุ่งนา
นาเขาปลูกอะไร
เขาปลูกข้า
อ้าวโหข้าวเอามาทำอะไร
วมา
เอามากินได้ป่ะหรือเอามาโยนเล่น
ไม่ใช่อยู่เล่น
เอาไม่ใช่โยนเล่นเหรอเอารถเราก็ไปเล่นไปบูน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 เห็นทุ่งนาบ้านชาวนาเต็มไปหมดเลยโอ้บูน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 วิ่ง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 ฝนก็ยังตกอยู่รถลอดอุโมงค์อีกหนึ่งหนึ่งสองสาม ว้าว โอ้โหเปิดมาหน้านี้เจออะไรครับภูเขาลูกนี้อุ้ยเจ็บไหมลูกโอ้โหไม่ไหวไหม
ไหว
ฮะไหวเหรอเปิด
เป็นเรนโบว์
เป็น rainbow กำลังจะเป็น rainbow แล้วกำลังจะเป็น rainbow แล้วแต่หน้าเนี้ยเป็นทุ่งอะไรทุ่งเลี้ยงอะไร
เลี้ยง
เป็นฟาร์มสัตว์เห็นไหมมีอะไรด้วยนี่ตัวนี้
วัว
วัวมันร้องไง
หมา หมา
เห็นไหมแล้วเนี่ยตัวนี้ตัวอะไร
หมา นี่ตัวหมา
ม้า แล้วนี่ตัวอะไร
แกะ
แกะไอ้
แม่
แกะแม่แม่นี่แล้วมีถังนมด้วยดูดิเห็นป่ะมีไซโลเก็บนมวัวด้วยนี่เอานมวัวไปขายรถบัสเราก็กำลังวิ่งผ่านฟาร์มปศุสัตว์บุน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 กำลังจะเข้าอุโมงค์อีกหนึ่งอุโมงค์แล้วนะ3 2บุน
ว้า
ว้าว
ว
โอ้โหมาหน้านี้เป็น rainbow กำลังจะเป็น
เป็นเรนโบ ว์
rainbow แล้วแต่ยังสียังไม่ครบใช่ไหมหน้านี้เป็นทุ่งดอกอะไรดอกระฆังเต็มภูเขาเลยกำลังออกดอกสีน้ำเงินสวยงาม รถก็วิ่งบูนขึ้นเขาบูนบูนบูนเอากำลังเข้าอุโมงค์อีกแล้วแล้วบูนว้าว โอ้ผ่านมาหน้านี้เจอวิวสวยมากเลยอยู่บนภูเขามองข้างล่างลงไปเป็นหน้าผาแล้วมีทะเลด้วยปี้ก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 ี้เสียงนกนางนวลกำลังร้องเต็มเลยกี้กี้กี้อ้าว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 งัววิ่งมา ข้างล่างเป็นอ่าวมีโรงแรมด้วยนี่มีท่าเรือเรือเฟอร์รี่กำลังข้ามฟากวิ่งไปโอ้มีเรือลอดอุโมงค์ด้วยดูสิเรือใหญ่ลำนั้นกำลังร้อง โอ้เสียงหวูดเรือป่ะ ใช่ไหม แล้วรถบัสเราล่ะก็ต้องกดแตรตามดิแปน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  ตรงนี้มีอะไรด้วยนี่ตรงนี้มีอะไรเป็นอะไรปะภาคาร ใช่ประภาคาร อันนี้เป็นจุดที่เอาเรือมาจอดเป็นที่เทพเรือ ตรงนี้เป็นประภาคารประภาคารอ่ะมันจะมีไฟแวบตอนคืนแวบแวบแวบให้เรือมองเห็นว่าโอ้ยตรงนี้อ่ะใต้น้ำอ่ะมีหินเยอะนะถึงชายฝั่งแล้วนะระวังอย่าเข้ามาใกล้ไม่อย่างนั้นเรือจะชนตู้มแล้วก็จมบุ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 มเลยถ้าเรือจมแล้วเป็นไงคนที่อยู่บนเรือจะเป็นไงเวลาเรือจมจมไปตรงไหน บุ้ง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 ลงไปใต้น้ำใช่ไหม คนที่อยู่บนเรือจะเกิดอะไรขึ้น ก็จมน้ำเลยใช่เปล่าอ้ายาเราไม่อยากให้เรือจมใช่ไหมโอ้
น้ำ
จมน้ำเลยนี่รถบัสไปต่อครับบืนเข้าอุโมงค์อีกลูกหนึ่งว้าว โห โผล่มาเจออะไรแล้วครับ
จะอันนี้
สวนองุ่นแล้วดูสิปลูกองุ่นเป็นชั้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 นเลยอ๋อแล้วอะไรออกมาแล้วเนี่ยเรนโบว์โอ้โห อ๋อภูเขาทุกลูกที่เราผ่านมาเนี่ยมันมาประกอบกันเป็นสีเรนโบว์7สีนี่เอง7สีมีอะไรจำได้ไหมม่วงข้ามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงเจ้าลุงมาทักทายม่วงข้ามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง ช่างงดงามเหลือเกินเดี๋ยวก็ได้กลับกรุงเทพไปฟังแล้วใช่ป่ะ <laughs> จะฟังเพลงไหนเป็นเพลงแรกเนี่ย
ฟังเรนโบว์
ไม่บนเพลงแรกเลยโอเคเอ้ารถทัวร์เรามาถึงแล้วครับบูนเด็กๆดีใจกันใหญ่เลยดูสิมีเด็กชูมือกระโดดอยู่บนรถมีแห่กันไปดูภูเขาองุ่นด้วยอ๋อล่ะนี่ตรงข้างในนี้มีนักท่องเที่ยวมาเต็มเลยพ่อแม่ลูก3คนกำลังขโมยเก็บองุ่นอยู่ตรงนั่งร้านตรงนี้ด้วยโอ้แล้วก็มีคนไปชมวิวอยู่ข้างบนมีคนเดินขึ้นไปเรื่อยๆเดินขึ้นไปเถอะยิ่งเดินไกลๆองุ่นยิ่งไม่อร่อยหรอกของเขาปลูกของอร่อยอยู่ข้างล่างกันหมดนี่อ่ะ รถบัสกำลังเลี้ยวเข้าที่จอดมีอ้าวนี่รถใครอยู่ตรงนี้ รถทำทับมาถึงตรงนี้แล้วนี่นะแสดงว่าทำทับรีบมาก่อนเพราะกลัวจะไม่ได้ที่นั่งดีๆแน่ๆเลยว้าวเปิดมาเจออะไรครับเด็กๆกำลังกินองุ่นกันอย่างสนุกสนานดูสิโอ้โหมีถาดองุ่นเพียบเลยแล้วลองเลยกินกันจนวิ่งเข้าห้องน้ำไม่ไหวแน่ขากลับรถทัวร์จะต้องจอดตลอดทางให้เด็กเข้าห้องน้ำฉี่กับอึแน่ๆเลยเพราะว่ากินองุ่นกันเยอะเกินไปใช่ป่ะ หรือว่าเด็กๆพวกนี้เอากระโถนมาเองด้วยนะ
แล้วก็โถนมาเอง
อ๋อกระโถนเองนั่นเหมือนทำเลยใช่ไหมไปไหนเอากระโถนหมดเลยใช่ไหมโอเคนี่บางคนนะรู้ทันนะสงสัยเคยมาปีที่แล้วปีที่แล้วสงสัยจะซ้ำชั้นน่ะก็เลยได้มาเหมือนเดิมนี่เลยจะเอาข้าวปั้นมาด้วยมีน้ำชาด้วยในขณะที่เพื่อนๆคนอื่นไม่มีเลยเพื่อนๆคนอื่นเพิ่งเคยมาเป็นครั้งแรกโอ้ บรรยากาศดีไหมเมื่อถึงภูเขาองุ่นฝนก็หยุดตกพอดีเลยมองไปข้างเป็นเรนโบว์เลยพอมองไปหันไปข้างหลังก็เห็นรุ้งกินน้ำขนาดใหญ่คาดอยู่บนท้องฟ้ารุ้งกินรู้จักรุ้งกินน้ำไหมรุ้งกินน้ำคืออะไรคะ
เป็นเรนโบ ว์ คือฝนตก
ไม่ใช่เกือบถูกแล้วรุ้งกินน้ำคือสายอะไร
สายลม
ใช่แล้วแล้วสายรุ้งมันคืออะไร สายรุ้งมันก็คือเรนโบว์นั่นเองใช่ไหมอ้าวเด็กๆกินข้าวกินองุ่นเสร็จแล้วกลับบ้านขึ้นรถบุนบุนบุนเก็บองุ่นอร่อยอร่อยมาเยอะแยะแล้วก็กินจนอิ่มท้องแถมยังเก็บมาเป็นของฝากให้ที่บ้านด้วยนะดูสิเด็กๆถือองุ่นใส่ตะกร้านี่อ๋อ จ่ายตังค์กันไปคนละเท่าไหร่แล้วเนี่ยแล้วก็ขับรถกลับเมืองบืนบืนบืน
ไอ้รถถังแถว
จ้านี่รถทำนี่กำลังจะถึงเมืองแล้วจบแล้วมี โอ้มีหน้าที่ฝนหยุดตกเพราะว่าโชเฟอร์คนขับรถถืออะไรอยู่ข้างหลัง
ตุ๊กตา
ตุ๊กตาอะไร
ตุ๊กตา
ไล่ ตุ๊กตาไล่ฝน ของญี่ปุ่นก็จะมีตุ๊กตาตัวนี้เอาไว้เวลาฝนตกเขาแขวนแล้วมันก็จะไล่ฝน <laughs> โอเค ถึงเวลานอนแล้วค่ะ bye bye